สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงของครูนกเอี้ยงนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ มารายงานสถานการณ์นะครับ ลูกๆของครูนกอีกครั้งนะครับ ยืนยันอีกหน อัปเดตอีกทีครับ หลังจากแปดจะเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับ ครูนกเอี้ยงนะครับ ซื้อปลาคาร์ฟสองตัวมาเพิ่มในบ่อโดยไม่ได้กักโรคนะครับ ตัวไหนเอ่ย เหลืองยามามุกิโอกอนตัวนี้ครับ แล้วก็ มีตัว อ่าตัวนี้ครับ ชิโร่ตัวนี้ครับ ที่ซื้อมาแล้วไม่ได้กักโรคนะครับ ซื้อมาพร้อมกันนะครับ ก็มีคำทักคำท้วงคำติงมาว่าโง่เสลอนะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์เรื่องปลาคาร์ฟอย่างดีแต่ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ไม่รู้เรื่องไง นะครับ ว่าการ จะเอาปลาใหม่มาใส่ปลาเก่าต้องกักโรคก่อน รู้ครับ รู้ครับ อ่า พ่อทูพ่อคุณพ่อทูลหัวนะครับ ครูนกรู้ดีนะครับ แต่เนื่องจากว่าครูนกนี่ไม่มีบ่อสำรองที่จะกักโรคให้กับปลาใหม่นะครับ ก็เลยยอมเสี่ยงที่จะนำเอาปลาใหม่ นะครับ ลงปนในบ่อเลยกับปลาเก่า ทั้งๆที่รู้นะครับ ว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะเป็นคลัสเตอร์ ต่อการที่จะแพร่เชื้อ ต่อการที่จะติดโรคต่อกันนะครับ แต่มันผ่านมาแล้ว แปด เดือนจะเข้า เก้า เดือนครับ ดูสิครับ ปลาทุกตัวยังอยู่ ปลาทุกตัวยังครบ ไม่มีแผล ไม่นิ่ง ไม่เฉา ไม่นอนนิ่งก้นบ่อ เอาหัวไปจ่ออยู่ ท่อออกซิเจน ไม่มีฉลับนะครับ อ่า และหลังจากนั้นครูนกก็มีปลา ที่ประมูลมาได้จากชลบุรีอีกตัวนึงก็คือซูซุยตัวข้างล่างครับ ตัวเล็กๆซูซุยครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่สองตัวยาบาบุกิโอกอนกับชิโร่มา ถัดมาอีกสองอาทิตย์ ครูนกก็ได้ปลาตัวใหม่มานั่นก็คือซูซุยตัวนี้ครับ ซูซุยตัวนี้ครับ ก็ยังอยู่ครบ แล้วปลาเดิมก็ยังอยู่ครบทุกตัวนะครับ ปลาเงินปลาทองที่ใครหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะเลี้ยงปลาเงินปลาทองแล้วนะครับ มันจะอยู่กับครูนกนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ หรือมันมันจะรอดได้ยังไง เดี๋ยวปลาเงินปลาทอง เดี๋ยวปลาคาร์ฟก็จะแทะจะเล็มจะไล่จิกนะครับ สุดท้ายปลาเงินปลาทองก็จะเหนื่อยเฉาตาย หรือโดนปลาแทะ นะครับ ปลาคาร์ฟหรือปลาอื่นๆ อ่าไล่จิกไล่กัดจนเหนื่อยตายนะครับ หลายคนบอกว่าครูนกเอี้ยงเฟกนะครับโกหกหลอกลวงนะครับไม่เฟกนะครับดูนะครับจำนวนปลาก็ยี่สิบเก้าตัวเหมือนเดิมนะครับประมาณยี่สิบเก้า สามสิบตัวเหมือนเดิมนะครับและปลาเงินปลาทองครูนกก็ยังอยู่นะครับปลาเงินปลาทองครูนกก็ยังอยู่นะครับ นะ คุณเห็นไหมครับนะปลาเงินปลาทองตัวนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับนางก็ยังอยู่ของนางนะครับอยู่ดีด้วยนะครับ อ่ายอมรับว่าแหกกฎนะครับแต่แหกแล้วมันรอดนะครับก็ เนี่ยเห็นไหมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่มีปลาตัวไหนมากวนไล่แทะจิกตอดนางเพราะว่านางกลายเป็นเพื่อนร่วมบ่อกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะคนละสายพันธุ์ก็ตามแต่นะครับ นางยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดีกับครูนกเอี้ยงนะครับอ่าอยู่ดีเพราะอะไรเอ่ยนะครับอยู่ดีเพราะอะไรนะครับครูนกทำน้ำล้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ สมัยก่อนครูนกยังทำน้ำล้นทุกวันแต่ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าบ่อมันซึมนะครับก็มันล้นเองโดยอัตโนมัตินะครับน้ำที่ซึมออกไปถือว่าเป็นน้ำล้นนะครับ อ่าสองครูนกล้างช่องกรองสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับและช่วงนี้โควิดปิดนานเปลืองหัวอาหารลดหัวอาหารลงหัวอาหารเมื่อลดลงนะครับปลาก็ขี้น้อยลงมลภาวะในน้ำก็มีน้อยลงนะครับอ่าโควิดปิดนานลดหัวอาหารเพื่อ save ค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าขี้ปลาน้อยลงนะครับสุขภาพปลาก็ดีขึ้นนะครับแล้วทุกวันนี้ครูนกก็ ไม่ค่อยให้แขกนะครับที่มาเยี่ยมบ้านให้หัวอาหารหรือเอามือจุ่มหรือเอาเท้าลงบ่อนะครับก็จะพยายามควบคุมความสะอาดของบ่ออยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าสองปีจะเข้าสามปีแล้วนะครับปลาบ่อนี้นะครับเห็นไหมครับปลาทุกตัวยังอยู่ครบนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยรายงานแล้วนะครับสำหรับใครต่อใครที่บอกว่าให้รายงานสถานการณ์ปลาด้วยเป็นห่วงน้องๆครูนกเอาปลาลงบ่อไม่กักโรคเสี่ยงแน่นอนเลยอันนี้ขอบคุณครับสำหรับความห่วงใยการท้วงติงที่สุภาพนะครับแต่สำหรับใครที่จับจ้วงล่วงเกินใช้คำไม่เหมาะสมนะครับครูนกก็คือฟาดหน่อยนะครับขอใช้คลิปนี้ฟาดว่า ข้อมูลที่คุณมีมาความเชื่อที่คุณรู้มานะครับมัน เป็น ข้อมูลนะครับแต่มันไม่ได้ใช่แต่มันไม่ใช่ทางออกเดียวหรือว่าไม่ได้แปลว่าทางอื่นจะเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับไม่ได้แปลว่าทางอื่นจะเป็นไปไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ครูนกเอี้ยงแหกกฎยอมรับว่าเสี่ยงนะครับแต่ทุกวันนี้ก็รอดได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับพฤติกรรมปลาไม่มีกระโดดไม่มีแฉลบเลยนะครับทุกตัวยังว่ายนะครับยังสุขภาพแข็งแรงดีนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศรายล้อมรอบบ้านนะครับวันนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับไม่มีแขกมานะครับก็อยู่บ้านแบบเหงาๆนะครับใครจะมาเยี่ยมมาชมนะครับมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคน นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงของคุณนกทุกท่าน ขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงของคุณนกทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูนกขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ